สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้นะคะ วันนี้ทางรายการจะพาทุกท่านไปที่ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ใครที่นับถือพญานาคต้องห้ามพลาดที่จะไป วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ซึ่งเป็นที่ตั้งของพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเสริมดวงให้พุ่งปังด้วยการลอดท้องพญานาค แต่ทำอย่างไรให้เห็นผลต้องรีบมาฟังกันเลยค่ะ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ตั้งอยู่บนทิวเขากับลำน้ำโขง บนเขามองลงมาเบื้องล่าง เห็นทิวทัศน์เป็นตัวเมืองจังหวัดมุกดาหาร และฝั่งสปป.ลาว ที่วัดแห่งนี้นอกจากจะมีพระเจ้าใหญ่ แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ และรอยพระพุทธบาทจำลองแล้ว ยังมีรูปปั้นพญานาคสง่างาม เกศตามลำตัวเป็นสีฟ้าอมเขียว ประกายสะท้อนแสงแดดสวยงาม และน่าเกรงขาม ซึ่งพญานาคตนนี้ชื่อว่า องค์พญาศรีมุกดา มหามุนี นีนปาลนคราช ซึ่งได้รับการขนานนามว่าพญานาคที่งดงาม และขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดมุกดาหาร ใครที่ได้มาต้องห้ามพลาดพญาศรีมุกดา มหามุนี นีนปาลนคราช หรือปู่ศรีมุกดา เป็นรูปปั้นพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งหากใครได้มาถึงแล้ว ห้ามลืมมากราบไหว้ขอพร เพื่อเสริมดวงให้มีสิริมงคลกลับไปด้วย รวมทั้งลอดท้องพญานาคทั้ง 7 ช่อง และคอยตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งที่อยากประสบความสำเร็จขณะที่เดินอยู่ และอย่าลืมเขียนชื่อและคำอธิษฐานของตัวเองบนผ้าแดง และนำไปผูกที่ต้นไม้รอบๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว แต่ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ